สวัสดีครับ กลับมาติดตามข่าวสารล่าสุดของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันนะครับ ค่ำคืนนี้แล้วนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่มีคิวลงสนามเจอกับทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้ออกมาเป็นทีมเยือนครับ มาดูกันนะครับว่าแมนเชสเตอร์ดีจะสีฟ้าหรือว่าจะสีแดงครับ การมาเจอกันครั้งนี้ครับของทั้งสองทีมต้องบอกนะครับว่าอยู่ในสถานการณ์ที่ต่างฝ่ายดีต่างก็ไม่ได้เปรียบอะไรกันสักเท่าไหร่นะ แมนเชสเตอร์ซิตี้ถึงแม้ว่าพวกเขาจะเป็นแชมป์เก่านะครับได้ลงเล่นในบ้านแต่ว่า สิบ เกมหลังสุดพวกเขาชนะแค่เกมเดียวเท่านั้นเองสถานการณ์ของแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็ไม่ได้ดีสักเท่าไหร่นะครับก็แต่ว่าไปแล้วแมนยูดียังดูดีกว่าเสียด้วยซ้ำไปนะครับหลังจากเกมล่าสุดดีแมนยูก็สามารถที่จะเอาชนะทางด้านวิคตอเรียเพอร์เซนมาได้ครับแล้วก็ได้ฟอร์มการยิงประตูของทางด้านรัสมุสฮอยลุนตอนนี้ก็เริ่มเชียร์แล้วนะครับว่าเอาละดูเหมือนว่าเอริกเทนฮากคงจะไม่ต้อง rotation และศูนย์หน้าหมายเลขเก้ายังไงก็คงจะใช้ทางด้านรัสมุสฮอยลุนละไม่ต้องเอาทางด้านโจชัวเซิร์กซี่แล้วนะครับ แต่เกมนี้จะมีการ rotation แน่นอนนะครับและก็จะมี big surprise ครับ big surprise คืออะไรนะครับคือนักเตะในตำแหน่งอื่นๆนี่น่าจะชัวร์ๆอยู่แล้วนะครับโอนาน่าถึงแม้ว่าจะเฟอะฟ้าอะไรยังไงก็คงจะออกสตาร์ทเป็นตัวจริงเหมือนเดิมไม่รู้มันทำบุญมาด้วยอะไรจริงๆนะนะครับคือถ้าพลาดมา สองสาม เกมแบบนี้นี่ปกติแล้วก็น่าที่ต้องมีการเปลี่ยนผู้รักษาประตูบ้างแต่ว่าแมนยูนี่ตั้งแต่ซีซั่นที่แล้วนะครับซีซั่นที่แล้วพลาดมากกว่านี้อีกก็ยังไม่เปลี่ยนครับก็ยังให้โอนาน่าเหมือนเดิมเกมนี้ก็คงจะเป็นโอนาน่านะครับส่วนกองหลังสามคนนี่ก็น่าที่จะใช้ทางฝั่งของมัสรุยนะครับเดลิสและก็ลิซันโดมาร์ติเนสครับ ในขณะที่ซ้ายขวาล่ะครับ ซ้ายขวานี่ด้านขวาวิงแบ็กฝั่งขวาก็จะเป็นอามาเดียโลกลับมายืนตรงนี้นะครับในขณะที่คู่มิดฟิลด์ตรงกลางครับก็จะใช้ทางด้านอุกาเต้ยืนคู่กับทางด้านคอบบี้ไมนูส่วนฝั่งซ้ายดูเหมือนว่าอาจจะได้โยกทางด้านดาโลที่กลับมายืนฝั่งซ้ายอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับเอาไทรันมาเลเซียไม่ไหวครับก็อาจจะต้องใช้ทางด้านเดียโก้ดาโลครับแต่ว่าคงจะต้องบอกเจ้าดาโลนี่ว่าไม่ต้องไปเติมเกมให้มันเยอะมากนักนะนะครับยังไงก็ช่วยประคองประคองไว้ด้วยอย่าไปหลุดอะนะครับไม่งั้นคิดว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้นี่พวกเขาเจาะฝั่งนี้แน่ๆครับ สามประสานในแดนหน้านี่มีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนนะครับ คือรัสมุสฮอยลุนเนี่ยเป็นศูนย์หน้าตัวเป้าหมายเลขเก้าอยู่แล้วนะครับบรูโน่คือบรูโน่นี่จะไม่ได้มายืนในตำแหน่งมิดฟิลด์ตรงกลางนะครับเขาจะถูกดันขึ้นมานะครับเป็นตัวรุกนะครับจะเป็นนักเตะบทบาทหมายเลขสิบแล้วอีกหนึ่งคนแหละปกติคนก็จะมองกันนะครับว่าเอ้ยอย่างนี้ก็ไม่การนาโชกับมาคาร์ฟอร์ดไม่ใช่ครับเกมนี้เราจะได้เห็นเมสันเมาท์ออกสตาร์ทเป็นตัวจริง อย่าลืมนะครับว่ารูเบน อโมริมค่อนข้างจะชื่นชอบในตัวของเมสันเมาท์ค่อนข้างจะเยอะทีเดียวนะครับเขามองว่าเมสันเมาท์นี่นะครับน่าที่จะเป็นตัวพลิกสถานการณ์ให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเขาก็พยายามที่จะให้โอกาสเมสันเมาท์เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็แบบเกมล่าสุดที่ผ่านมานี่ก็มีจังหวะด้วยนะสำหรับทางด้านเมสันเมาท์ครับ เกมนี้เราจะได้เห็นแนวรุกของแมนยูเนี่ยคือมีทั้งเมสันเมาท์มีทั้งบรูโน่แล้วก็รัสมุสฮอยลุนไม่เอาละไอ้พวกตัวเร็วๆทั้งหลายเนี่ยนะครับการาโชอย่างเงี้ยครับมาคาร์ฟอร์ดไม่เอาละนะครับเพราะว่าทั้งคู่นี่คือมีแต่ความเร็วอะนะครับแต่ว่าไอเดียไม่มีครับ ก็จะใช้จังหวะความเก๋านะครับของบรูโน่นะครับแล้วก็ การอ่านเกมของทางด้านเมสันเมาส์ครับจะมาช่วยประคองในเกมนี้ครับ แล้วเป็นยังไงอ่ะสกอร์เป็นยังไงบ้างโอ้โหตอนนี้ตอนนี้แตกต่างกันเยอะมากนะครับบางสื่อนี่ก็เชียร์เป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้แต่ว่าบางสื่อก็มองว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้จะสามารถบุกมาเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ ต้องบอกครับว่ารอบนี้นี่ดูสถานการณ์แล้วค่อนข้างจะก้ำกึ่งกันมากๆครับ ถ้าหากเป็นก่อนหน้านี้เราเป็นรองค่อนข้างจะเยอะขนาดเป็นรองเยอะๆนี่บางครั้งเราก็สามารถที่จะกลับมา เก็บชัยชนะเหนือทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้นะครับแล้วตอนนี้แมนเชสเตอร์ซิตี้นี่ก็ อาการย่ำแย่เหมือนกันนะนะครับเพราะฉะนั้นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถ้าหากสามารถเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้เกมนี้ได้นะครับโอ้โหรับประกันได้เลยนะครับว่า แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่จะกลับมาคึกคักอีกครั้งหนึ่ง แมนเชสเตอร์นี่จะต้องเป็นสีแดงครับแต่รูเบนอัมรินนี่เขาก็บอกนะครับว่า แมนยูเนี่ยคือมันไม่เหมือนสปอร์ติ้งนะเขารู้นะครับวิธีที่จะเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้อย่าลืมนะครับว่าตอนที่คุมสปอร์ติ้งนี่เขาพาทีมเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้มาแล้วนะครับในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแต่เขาบอกนะครับว่านักเตะของแมนยูไม่สามารถที่จะเล่นได้เหมือนกับสปอร์ติ้งครับมันคนละทีมกันนักเตะคนละรูปแบบกัน เพราะฉะนั้นคืออมรินรู้วิธีที่จะเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้แต่ว่านักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะสามารถทำตามที่โค้ชบอกได้หรือเปล่าแต่ไอ้ว่าเกมนี้นี่สนุกแน่ๆนะครับต้องต้องมาดูนะครับว่า แนวรุกใหม่ของทางด้านรูเบนอมรินนี่จะเป็นอย่างนี้จริงหรือเปล่านะครับแต่ว่าตอนนี้นี่เริ่มมีการพูดถึงสามแนวรุกสามประสานของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันใหม่แล้วนะครับโหยว่าพลิกโผไปเลยคือไอ้มาคาร์ฟอร์ดจะไปเอามาเลยมีแต่คนออกมาเชียร์ให้ขายมาได้แล้วนะครับเนี่ย คือไม่มีความกระตือรือร้นอายุขนาดนี้แล้วคุณไม่ใช่เด็กแล้วมันไม่ใช่เวลาที่คุณจะมาลองผิดลองถูกคุณเป็นตัวหลักของทีมคุณจะต้องสามารถที่ช่วยเหลือทีมได้คุณจะต้องทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อทีมแต่ว่าที่คุณกำลังทำอยู่เนี่ยมันมันไม่ใช่เลยนะครับส่วนทางด้านการ์นาโชโอ้โห การ์นาโชจากว่าที่คริสเตียโนโรนัลโดจากว่าที่ new คริสเตียโนโรนัลโดตอนนี้การ์นาโชมันกำลังจะกลายเป็น new มาคารัชฟอร์ดแล้ว คือ มีคนไปชมมากไปหรือเปล่าครับช่วงหลังนี้การ์นาโชนี่เขาเหลิงเขามีความรู้สึกว่าเขาต้องแบกทีมเนี่ยคืออาจจะเป็นเพราะว่าเด็กมันกดดันมากเกินไปก็ได้ครับก็เลยบางครั้งนี่ คือเนี่ยคือพอมันกดดันมากๆบางครั้งทำอะไรมันก็ผิดผิดผิดพลาดไปหมดอ่ะนะเพราะฉะนั้นจะต้องพยายามช่วยคือมองแล้วนี่ ทางด้านการ์นาโชนี่ยังสามารถที่จะกลับมาได้ครับแต่ว่าเราอย่าไปโยนภาระโยนอะไรให้กับทางด้านการ์นาโชมากไปกว่านี้ ไม่อย่างนั้นนี่เด็กมันอาจจะออกทะเลไปก็ได้นะครับจากนักเตะที่โหมีโอกาสที่จะก้าวขึ้นไปเป็นโรนัลโด้คนใหม่อาจจะแป๊กไปเลยก็ได้ครับ จังหวะการยิงประตูนะครับจังหวะการจ่ายบอลของทางด้านการ์นาโชดูเหมือนว่าเขาจะขาดความมั่นใจเพิ่มมากขึ้นนะครับในฤดูกาลนี้ครับตรงนี้จะเป็นสิ่งที่ทางด้านรูเบนอมรินจะต้องพยายามจูนการ์นาโชกลับมาให้ได้ครับ และจะต้องพยายามทำให้ได้โดยเร็วที่สุดด้วยนะครับ เรื่องของการซื้อนักเตะนะครับในตลาดเดือนมกราคมนี่แมนยูนี่ก็กล่าวว่าเดี๋ยวจะขายทั้งทางด้านวิกตอร์รินเดเริฟนะครับแล้วก็คริสเตียนเอริกเซนสองนักเตะนี้ออกจากทีมนะครับถึงแม้ว่าจะได้ราคาค่าตัวน้อยนิดก็ตามเพราะว่าสัญญาของทั้งคู่กำลังจะหมดลงนะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าจะคุ้มหรือเปล่าแล้วก็ทั้งคู่นี่จะย้ายออกจากทีมในช่วงตลาดหน้าหนาวหรือเปล่านะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดวางแผนไว้แล้วนะครับว่าถ้าหากพวกเขามีเงินเนี่ยจะลองนะครับในการที่จะยื่นข้อเสนอให้กับยูเวนตุสในการขอซื้อตัวทางด้านดูซานวาราโฮวิชอ้าวไม่ไม่ใช่ทางด้านวิกตอร์ยูเกเรสแล้วนะครับเนี่ยเดือนมกราแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่จะมีการยื่นข้อเสนอให้กับยูเวนตุสในการขอซื้อตัวทางด้านดูซานวาราโฮวิชนักเตะศูนย์หน้าที่ต้องบอกนะครับว่าโอ้โหรูปร่างนี่สูงใหญ่มากๆครับ นี่ก็มาจากทางด้านตุโตยูเว่นะครับสื่อในยูเวนตุสเลยนี่แหละครับ โดยทางด้านยูเวนตุสนี่คือก็พร้อมเหมือนกันนะครับที่จะขายทางด้านดูซานวาราโฮวิชออกจากทีมไปเนื่องจากว่าตัวเขาเองนี่ก็ยังไม่ยอมครับที่จะมีการต่อสัญญาฉบับใหม่แล้วอีกอย่างหนึ่งแมนยูมองนะครับว่าค่าตัวของดูซานนี่มันไม่แพงครับ มันถูกกว่าทางด้านวิกตอร์ยูเกเรสครับคือวิกตอร์ยูเกเรสนี่น่าจะยืนพื้นที่หนึ่งร้อยล้านยูโรนะครับพอมีชื่อของทางด้านปารีสแซงต์แชร์แมงเข้ามาเกี่ยวข้องนี่แม่อะไรอะไรมันก็ดูยากไปหมดแต่ว่าค่าตัวของดูซานนี่ที่มีการประเมินกันนะครับว่าน่าจะอยู่ราวๆหกสิบล้านยูโรและอีกอย่างหนึ่งครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่ก็จะพยายามโน้มน้าวนะครับให้ยูเวนตุสเนี่ยมาเอาทางด้านโจชัวเซิร์กซี่ไปให้ได้ครับเพื่อที่จะเป็นการลดภาระตรงนี้เนี่ยฝั่งของยูเว่นี่ก็ยังคงต้องการอยากจะได้โจชัวเซิร์กซี่อยู่นะครับแมนยูนี่สรุปสุดท้ายแล้วยังไงก็ปล่อยนักเตะคนนี้ออกจากทีมครับตอนนี้มีข่าวว่านาโปลีนี่ให้ความสนใจนะครับ ยูเวนตุสก็ให้ความสนใจนะครับอดีตผู้จัดการทีมเก่าของทางด้านโจชัวเซิร์กซี่ตอนนี้ก็อยู่ที่นั่นครับถึงแม้ว่าตัวเอเจนต์ของโจชัวเซิร์กซี่จะออกมาปฏิเสธก็ตามครับแต่ว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่เตรียมครับที่จะมีการยื่นข้อเสนอในเดือนมกราก็รีบๆหน่อยละกันนะครับเพราะว่าดูแล้วนี่ คือถ้าจะไปพึ่งพาทางด้านฮอยลุนคนเดียวก็คงจะไม่ไหวถึงแม้ว่าฟอร์มของฮอยลุนนี่จะดีขึ้นแบบผิดหูผิดตานะครับไม่เหมือนกับในยุคของทางด้านเอริกเทนฮากนะครับแต่ว่าแหมถ้าได้ทางด้านดูซานมาดีก็ต้องบอกเลยครับว่าศูนย์หน้าระดับโลกครับสำหรับนักเตะคนนี้ และก็พบกับ Inside Man United ใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ